4 ประตูออโต้หน้าใหม่ตัวท็อปปี 2021 มาอีกแล้วทุกคนคันนี้นะคะโบบอกแล้วว่า ถ้าวันนี้อยากเพิ่มความสะดวกสบายให้กับครอบครัวใช่ไหมอยากได้กระบะใช่ไหมขนของก็ได้ครอบครัวไปไหนก็ได้นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีได้รถปีใหม่นะคะ แล้วก็หน้าใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญเนี่ยได้warranty ศูนย์ครบๆเอาคันนี้ไปนะ คันนี้นะคะเป็น MG EXTENDER Grand X นะคะ เป็นตัว 2.0 iSmart คือได้ตัวท็อปสุด อันนี้จะเป็นตัวหน้าใหม่แล้ว เดินเข้าโชว์รูมวันนี้ก็จะได้ หน้านี้ฟังก์ชันนี้ ออปชันนี้ข้างในแบบนี้ แต่โชว์รูมได้จ่ายเท่าไหร่ 8 0 0 0 0 9 0 0 0 วันนี้มามือ 2 คันนี้เหลือ 4 0 0 0 0 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีระบบ iSmart ด้วย คันนี้ออกรถ0บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 7-8,000 บาทตลอดสัญญาสำหรับภายในทุกคนพอเป็นตัวใหม่อ่ะมันก็จะได้เบาะแบบสีน้ำตาลกับตัดกับสีดำเว้ยซึ่งแบบว่า มันสวยนะคะทุกคนไม่ได้สวยธรรมดา มันสวยอย่างนี้เลยนะ คือดูดิ คือจริงๆกระบะในฟังก์ชันแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่โบชอบมากก็คือทุกคนดูเบาะดิ เบาะที่เขาให้มาดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะหลังมัน คือแค่ดูมันก็รู้ว่านั่งสบายแล้วอะทุกคนมันไม่ได้ไก่กานะหนังเอยอะไรเอยถูกตัดเย็บมาแบบอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี เพราะว่ามีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้ว มี Apple CarPlay Android Auto Air เป็นระบบ Duo นะคะ แล้วก็มีระบบ iSmart ช่วยติดตาม สถานะรถด้วยนะ ว่ารถอยู่ตรงไหนอะไรยังไงตัวนี้นะสามารถที่จะติดตามสถานะรถได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นโบบอกแล้วว่าคันนี้เฟี้ยวมากเอาจริงๆนะคะอ่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะทุกคนนะ ออกรถ 0%ค่ะ ผ่อน 7-8,000 บาทตลอดสัญญา 84 งวด ย้ำว่า 84 งวดนะคะ แล้วได้รถแบบนี้เลย ดีไซน์สไตล์ฟังก์ชันได้แบบนี้ได้หน้าใหม่เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ